ค่ะก็มาพบกับตาลอีกแล้วนั่นเองนะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำ how to กันบ้าง เราก็แทบจะไม่ค่อยได้ทำ how to สำหรับการทำผมอีกเลยนะคะ เนื่องจากว่าคือเราผมสั้นด้วยมันก็แบบว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรมากอะ่ะ คือแบบเซ็ตเซ็ตหวีหวีเสร็จแล้วก็ไปนั่นเองนะทุกคน แต่วันนี้นะคะตาลจะมาสอนเพื่อนๆลอนผมสำหรับสาวผมสั้นเนาะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ตาลค่อนข้างจะอินกับการทำลอนผมมากเลยทุกคน แล้ว ตาม step เลยคือตาลเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่เกียจแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า คือทำอะไรนานใช่ไหมเวลาแต่งหน้าเนี่ยตาลแต่งนานมาก ถ้าจะทำผมอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างจะเร็วหน่อยนะคะ หรือว่าแบบต้องเป็นลดทอนอะในส่วนของการทำผมหน่อยนั่นเองนะเราก็จะพาเพื่อนๆทำกันนะคะ ว่าทำผมที่แบบลอนสวยเก๋แบบทำยังไง ก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะเองนะแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องรีดผมนะคะ ซึ่งตาลเนี่ยจะใช้แกนไม่ได้ใหญ่มากนะ เนื่องจากว่าตาลเป็นคนผมสั้นนะทุกคน แต่ถ้าใครแบบผมยาวผมหนาขึ้นอีกหน่อยนึงเนี่ยก็ ขนาดก็ใหญ่ ๆ ตามที่แบบทุกคนมีตามที่ทุกคนสะดวกได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นในส่วนของยางมัดผมนะคะ แล้วก็จะมาทำการแบ่งผมนั่นเองนะคะว่าจะแบ่งเป็น feel ไหนประมาณไหนนั่นเอง ซึ่งโดยปกติตาลจะแบ่งออกเป็น 3 ชั้นนั่นเองนะทุกคน แบ่งแค่แบบชั้นอย่างนี้นะ ชั้นแนวนอน แต่ถ้าแบบใครถนัดแบบเป็น feel แบบแบ่งครึ่งหัวไปอะไรเงี้ยเราก็ค่อยทำทีละชั้นทีละชั้นแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน ชั้นข้างในนะ แล้วก็รวบไปนะคะ นี่ ตาลก็จะแบ่งช่อเนาะ ช่อที่หนึ่งนะคะ ตาลก็ รีดรอบแรกนะ ให้รีดแบบ รีดนี่ก่อน รีดเอาความร้อนเข้าที่ผมก่อนนั่นเองนะ จากนั้นให้งัดอย่างนี้ นะทุกคน งัดออกนะคือให้พูดก็คืองัดออกไปนั่นเองนะคะ อ่าฮะ นี่แค่นี้นะทุกคน จากนั้นอันนี้อีก งัดออกไปอีกรอบหนึ่ง แค่นี้ อ่ะ อันนี้คือเสร็จช่อที่หนึ่งคือง่ายไหม <laughs> คือง่าย แทบจะไม่นับว่าเป็นลอนด้วยซ้ำแต่ว่าคือมันเป็นลอนนะทุกคน เป็นลอนแบบลอนหลอกเวอร์ นะ ส่วนข้างนี้นะคะ เราก็จะหันออกเนาะ พอเรางับมาอย่างเงี้ย แล้วก็งัดออกกึ๊บไปนะคะ แต่ก่อนที่จะทำตาลก็จะรีดให้มันแบบว่ารับความร้อนไปก่อนนะ ให้ผมร้อนๆนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะทำการงัดออกนั่นเองนะ งัดไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จับไป งัดออกอีกไป จับไปงัดออกไป ก็จะใช้แค่นี้เลย โดยปกติเวลาเราทำอย่างเงี้ย เราจะเป็นลอนแบบลอนม้วนออกไปเลยใช่ไหมแบบ feel แบบว่าลอนแล้วก็ค่อยๆคลายค่อยๆคลาย แต่ของเรามันเหมือนเป็นการหลอกอ่ะ จะว่ายังไงเหมือนเป็นการหลอกอ่ะในมุมเรานะ งัดออกหนึ่ง อ่ะฮะ เห็นไหมมันจะมีความโค้งออกไป แล้วเราก็งัดออกสอง ค้างหน่อยก็ได้นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่3ของตาลนะคะ ก็ทำวิธีเดิมเลยนะทุกคน ก็ทำเหมือนเดิมเลย เหมือนที่เราบอกไป โค้งออกไปข้างนอก แต่ไม่ต้องโค้งหมดนะ แล้วก็โค้งต่อไป นี่ โค้งต่อมา ทุกคนคือสภาพก็จะเป็นอย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราแบบว่าคลายให้ทุกคนดูนะ แต่ระหว่างที่รอให้มันมีการคลายใช่ไหมเราจะมาทำการเซตในส่วนของหน้าม้าเราก่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งหน้าม้าของตาลนะจริงๆโดยปกติตาลก็จะไม่ได้เซตอะไรมากนะทุกคน แล้วก็จะรีดงัดโคนนิดหน่อย แล้วก็หักโค้งนิดนึง แค่นี้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอย่างตอนเนี้ยคือหน้าม้าเราก็จะแตกหน่อยใช่ไหมแล้วก็แบบว่าจะไม่ได้นี่มากนะ แต่แบบเวลาทำก็คือจะแบบให้มันโค้งแค่นี้เลยนะทุกคนแบบประมาณนี้เสร็จเลย ไม่ได้ทำอะไรนานมาก แต่ถ้าใครแบบอยากให้น้องมีความเด้งแบบอยู่ทนนานหน่อยก็อาจจะใช้เป็นสเปรย์แบบว่าสเปรย์ล็อกผมก็ได้นะทุกคนเราเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็สานออกเลย นี่แล้วคราวนี้เราก็จะมาทำการ งัดแงะอันอื่นเนาะให้มันเป็น feel แบบ เหมือนเป็นการหลอกหน่อยว่า ลอนนะลอนหนาลอนแน่นอะไรอย่างนี้ ซึ่งตาลก็จะจับเป็นแบบช่วงๆนะคะ อย่างช่วงนี้นี่ อะไรอย่างนี้นะ แล้วคราวนี้ก็ลอนแบบทำเหมือนลอนปกติที่เราทำกันเนาะที่เป็นอย่างเงี้ย เข้าไปนะคะ ค้างไว้นิดนึงแล้วก็ออกมา อยู่ประมาณนี้นั่นเองนะ
자꾸 애써 숨기려고 하지 마. Just say what's right.
ก็อันนี้นะคะการสอนลอนผมแบบ สาวผมสั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามัน easy แล้วก็ง่ายมากนะทุกคน เราแบบว่าสามารถ match ได้หลายๆ ลุคหลายๆ step เลยนะ จะเป็นหวานแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบแนวเท่ๆเก๋ๆหน่อยก็ได้นะทุกคน หรือแม้กระทั่งพอมัดผมเนี่ยมันก็จะแบบให้อีกลุคนึงเลย ซึ่งเราชอบทำอันนี้มากเพราะว่ามันใช้เวลาน้อยแล้ว เอาไปทำได้หลายๆ แบบหลายๆลุคเหมือนกันนั่นเองนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ จบเพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม Subscribe ไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากให้ทำอะไรอยากรู้ how to แบบไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย